ตอนนี้นี่นะผมอยู่ที่พุทธบูชาซอย9เป็นสำนักแต่งรถนะ
ครับผม
ที่ผมอ่ะไว้ใจ
ครับ
นะฮะเป็นที่ของคุณบิ๊กนะฮะเป็นเจ้าของนะชื่อว่า Type 1 Group นะฮะที่นี่แต่งตั้งแต่แบบซุปเปอร์คาร์ใช่ไหม
ใช้วันกรุ๊ปครับ ก็รถยุโรปนะครับได้ทุกรุ่นซุปเปอร์คาร์ได้หมดนะครับ
เออ เออ
แต่เราจะเน้นไปทางรถยุโรป
เฮ้ยตัวนั้นพาไปดูตัวนั้นหน่อยคุณบิ๊กตัวนั้นเฟี้ยวอ่ะคืออันนี้คืออะไร
ได้ครับได้ครับ อันนี้ก็ BM New Series 2 นะครับ
อ๋อ
ตัวใหม่ อันนี้ก็ครับก็ตอนนี้เตรียมติดตั้ง
ข้างอันนี้
part Carbon รอบคัน
ไหนพัดเดินไปโชว์หน่อยคุณบิ๊ก
แต่อันนี้เดี๋ยวกำลังเตรียมติดตั้งครับ
โอ้
ลูกค้านี้เตรียมงานไว้ก่อน
Carbon รอบคันเลยเหรอโอ้โห
Carbon รอบคันแล้วก็ระบบท่
มีตัวเด็ดๆไหมมีตัวเด็ดๆอยากโชว์ไหม
อ ก็เป็นระบบท่อที่สามารถเปิดปิดเสียงได้
คันนี้ใช่ป่ะ
คันนี้เลย
อย่างเงี้ยสมมติถ้าเราทำ Carbon รอบคันใช่ไหม
คันนี้ก็งบแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทเองเหรอโอ้โห
แสนกว่าบาท ครับ
ถูกนะราคา
ก็ไม่แพงมาก
ไม่แพงไม่แพงไม่แพง
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่สำนักเนี่ยของเราเนี่ยคือยี่ห้อไหนมาทำเยอะ
Mercedes-Benz
เบนซ์
BM
BM
Audi
Audi
ครับผม Porsche
อ๋อ Porsche
หลักๆเลย 4 แบรนด์นี้
โอ้ Porsche เอ้ยชอบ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 
ครับ อันนี้ CLS 53 ตัวใหม่
VS3
อันนี้ก็รอติดตั้ง
อ๋อ
part Carbon เหมือนกันครับ
อ๋ออ๋อแปลว่าของคุณบิ๊กเนี่ยส่วนใหญ่เน้นพวก
ครับ
body kit
body kit เราผลิตเองด้วยนำเข้าด้วย
Exhaust
Exhaust
โอ้โห เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่า
ครับ
ไปดู Exhaust กัน
ครับ ครับ
ไปโอ้นี่แม็กก็ขาย
แม็กก็สั่งตัดได้ออกแบบได้หมด
โอ้โห ไปดู
ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกล้อสั่งตัดนะครับ
อันนี้สั่งตัดเลยครับโอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ใช่ครับคือเมืองนอกผลิตมาให้เราชุดเดียวเท่านั้นไม่เหมือนใครจริง
ถามจริง อ่ะอย่างวงอย่างเงี้ยนี่กี่นิ้ว
อันนี้ 20 นิ้ว
20 นิ้วตกประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณ150,000ประมาณนี้
150,000 อุ้ยโอเคแล้ว
4 วง150,000แท้จากโรงงานเลย
ออกแบบเองเลย
ออกแบบได้หมด
โอ้โห สีอะไรก็ได้หมด
ได้ทุกอย่างหมุดแบบไหนก้านแบบไหนขอบแบบไหนได้หมด
โอ้โห แล้วถ้าเวลาขับอยู่แล้วมันดุ้งนี่คือเอามากลึงที่นี่ได้เลย
ก็ต้องสั่งนอกเป็นชิ้นมาประกอบอีกทีหนึ่ง
โอ้โห 150,000โคตรคุ้มอ่ะ
ก็รับได้ครับ
โหสมัย สวยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
ครับ
แล้วอย่างโอ้สวยสวยนี่20 นิ้วเหมือนกันใช่ไหมฮะเนี่ย
20 นิ้วเหมือนกันครับ
อะไรเงี้ยคันนี้ว่าทำอะไรเนี่ยฮะเนี่ย
คันนี้ก็เปลี่ยนกันชนหน้าครับ แต่รองานเสร็จแล้วก็มีที่เก็บรถดีๆให้
อย่าง body kit เนี้ยขึ้นโครงทีอย่างเงี้ยจนเอามาใส่อย่างเงี้ยครับผม body kit รอบคันใช้เวลาประมาณกี่
ประมาณ 2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์
ใช่ครับ
อ๋อสองโหเร็วนะ
ก็เร็วอยู่ครับต้องวางแผนพร้อมทำสีใช่ครับ
พร้อมสีพร้อมทำสีเลยครับโหสุดยอดเลยคุณบิ๊กแล้วอย่างนี้เราจะ ติดต่อคุณบิ๊กได้ไงเนี่ย
ก็มีช่องมีเพจนะครับ ใช้1กรุ๊ปครับผม
อืม
ครับ
TYPE1GROUP โอ้โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูอะไรเล็กๆน้อยๆกันนิดนึงดีกว่าครับ
ครับ ได้เลยครับยินดีครับพี่นิก